สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณโซดาน้ำ เขียนบทความไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ วายร้ายในคราบของมวยวัด หากจะว่ากันไปตามความรู้สึกแล้ว เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมา ในชีวิตของคนที่ชื่อชัยพล ก็เปรียบเสมือนนิยายเรื่องยาวสักเรื่องหนึ่ง ที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้อ่านเป็นจำนวนไม่ใช่น้อย โดยที่ผู้อ่านต่างก็พร้อมใจกัน ยอมรับโดยดุษฎีเลยครับว่า มันเป็นนิยายที่มีความหลากหลายทางด้านของอารมณ์ ความรู้สึก โดยผู้ที่เขียนบทได้เน้นย้ำบทบาทของตัวละครทุกตัวอย่างถึงแก่น ซึ่งเท่าที่ผมได้เคยอ่านนิยายแนวดราม่ามาตลอดทั้งชีวิต ก็ยังไม่เคยพบว่าจะมีนิยายเรื่องใดที่จะเขียนบทได้อย่างเข้าถึงอารมณ์และชวนติดตาม จนถึงขนาดที่มีผู้อ่านเป็นจำนวนมากมายที่เกิดความเมตตาสงสารในชะตากรรมของตัวละคร และยังมีบางส่วนที่เกิดความชิงชังขึ้นภายในใจ จนถึงกับออกปากไม่ไปร่วมเผาซากสังขารกันเลยทีเดียว อันที่จริงบุคลิกของตัวละครทุกตัวในนิยายเรื่องนี้ ก็หาได้มีภาพลักษณ์ที่สลับซับซ้อนแต่อย่างใด หากแต่ค่อนข้างที่จะเล่นไปตามบทแบบตรงไปตรงมาเสียด้วยซ้ำ กล่าวคือ บทพระเอกก็จะดูซื่อๆตามประสาชาวบ้านป่าทั่วๆไป จนหลายครั้งที่ดูเหมือนจะมองโลกในแง่ดี จนไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของกลุ่มตัวร้ายเอาเสียเลย ส่วนตัวร้ายก็ร้ายจนแทบจะหลุดออกมาจากแกนโลก โดยการตะบี้ตะบันด่าแบบไม่จำเป็นต้องมีชั้นเชิง ประมาณว่าข้าอยากจะด่าของข้าอยู่อย่างนี้ ถ้าใครหน้าไหนอยากจะลดคุณค่าของความเป็นมนุษย์เข้ามาฟังก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาสมองมาด้วยให้รกโลกประมาณนั้น ส่วนกลุ่มผู้อ่านที่เคยนึกเห็นอกเห็นใจต่อชะตากรรมของตัวละครเอก แต่พออ่านมาถึงช่วงที่เกิดการพลิกผันของโชคชะตา โดยที่เขาได้กลายเป็นถึงคนเด่นคนดังระดับประเทศ ผู้อ่านกลุ่มนี้ก็เกิดอาการนึกหมั่นไส้ขึ้นมาแทนที่ อันอาจจะเกิดจากพื้นฐานนิสัยของผู้อ่านกลุ่มนี้มาแต่เดิม ซึ่งผมเดาเอาว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนประเภทขี้อิจฉาตาร้อน ที่ทนเห็นใครได้ดี มีความสุขกว่าตัวเอง ไม่ใครได้ จึงเริ่มเกิดความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ ในทุกครั้งที่พวกเขาได้เห็นตัวละครเอกของนิยายเรื่องนี้ได้ถูกรับเชิญไปปรากฏตัวและเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ แต่พวกเขาก็ยังคงเก็บงำความรู้สึกด้านมืดเอาไว้ภายในใจ เพื่อรอโอกาสที่จะเหยียบย่ำซ้ำเติมตัวละครเอกผู้นี้ในทันที ที่อาจจะเกิดความผิดพลาดแม้แค่เพียงเล็กน้อย ในที่สุด วาระแห่งการรอคอยก็มาถึง เมื่อตัวละครเอกถูกเขียนบทให้ดำเนินการผิดพลาดในบางเรื่อง ผู้อ่านกลุ่มนี้ก็เกิดอาการกระดีกระดาราวกับคนที่คลุ้มคลั่ง อาจจะเป็นเพราะรอคอยโอกาสแบบนี้มานานแล้วนั่นเอง จนถึงกับตะโกนเชียร์ตัวร้ายของเรื่องนี้ จนออกนอกหน้า โดยหวังว่าจะให้ตัวร้ายกระทืบตัวเอกให้จมธรณีไปเสียเลย จนกลุ่มผู้อ่านที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน อดคิดไม่ได้ว่ามันยังมีกลุ่มคนประเภทนี้ อาศัยปะปนอยู่บนโลกมนุษย์ของเราด้วยหรือนี่ แต่เนื่องจากยังมีกลุ่มผู้อ่านที่สามารถจะแยกแยะถูกผิดอยู่อีกมาก มีทั้งที่เป็นชาวบ้าน ร้านตลาดทั่วๆไป ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย รวมไปถึงนักวิชาการ อีกเป็นจำนวนมิใช่น้อย ที่ได้เล็งเห็นการกระทำ อันเกิดจากแรงอาฆาตพยาบาทของกลุ่มตัวร้าย จึงต่างก็พากันแสดงเจตนารมณ์ที่จะให้ความช่วยเหลือตัวละครเอกอย่างเต็มที่ โดยได้มีทนายความผู้ยึดมั่นในความเป็นธรรมจำนวนหนึ่ง รวมไปถึงบรรดานักวิชาการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถที่ได้เริ่มทยอยแสดงความคิดเห็นผ่านช่อง YouTube และเพจต่างๆ เพื่อตีแผ่พฤติกรรมอันสุดแสนจะทุเรศทุรังของบรรดาตัวร้าย ตามความคิดเห็นโดยส่วนตัวของผม ยิ่งกลุ่มตัวร้ายอาละวาดฟาดงวงฟาดงามากขึ้นเท่าใด ก็ยิ่งจะเผยธาตุแท้และตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาออกมาเรื่อยๆ ซึ่งมันอาจจะไม่ส่งผลกับผู้อ่านที่ดำดิ่งสู่ห้วงลึกของความริษยาอาฆาตที่ก่อนหน้านี้เหล่าตัวร้ายได้ระดมกำลังกันป้อนข้อมูลที่บิดเบือนให้ จนพวกเขาถูกจูนสมองจนกลายเป็นหุ่นยนต์ไปหมดแล้ว แต่จะส่งผลโดยตรงกับกลุ่มผู้อ่านที่มีมุมมองต่อละครเรื่องนี้อย่างเป็นกลางๆ ซึ่งจะทำให้ผู้อ่านกลุ่มนี้เริ่มที่จะหันมาฉุกคิด และเริ่มมองเห็นการกระทำที่ทุเรศทุรังของกลุ่มตัวร้าย และตัดสินใจ ที่จะยืนเคียงข้างกับตัวละครเอกของเรื่องนี้ในที่สุด มีเซียนมวยผู้หนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าจะดูมวยก็ต้องดูให้ครบทั้งห้ายก ยิ่งกลุ่มตัวร้าย เหวี่ยงหมัดสเปะสปะ เหมือนมวยวัด แต่ทำเป็นกระเฮี้ยน กระหือรือ เดินดุยเข้าใส่ในยกแรกๆ ก็ขอให้วางเงินเดิมพัน ไปที่นักมวย ฝ่ายตัวละครเอก ที่ยังคงปักหลัก ยืนคุมเชิงตั้งรับ อย่างรัดกุม เพื่อรอเวลาที่จะออกหมัดไปยังเป้าหมายแบบหวังผล โดยที่เหล่าเทรนเนอร์ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ ความสามารถ กำลังดำเนินการ วางแผนอย่างรัดกุม แบบยกต่อยก และจะน็อกเอาท์นักมวยวัด จอมมั่วเหล่านี้ลงได้ในที่สุด นอกจากนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวโลกออนไลน์กันดูค่ะว่า เขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง ท่านนี้กล่าวว่า ทุกคนคงดูหนังดูละครนะคะ คนที่เป็นพระเอกนางเอกจะโดนกระทำก่อนเสมอ แต่สุดท้ายพวกวายร้าย ก็จะแพ้ภัยตัวเองเสมอค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า ชูชกคือเทวทัตกลับชาติมาเกิด ตัวร้ายตัวนี้คือชูชก กลับชาติมาเกิด กินไม่อิ่ม กินไม่พอ กินกระทั่งเลือดเนื้อของพี่สาว ท่านต่อมากล่าวว่า เขียนได้ดีมาก โดยส่วนตัวรับทราบเรื่องนี้ และติดตามมาตั้งแต่แรก ถึงจะไม่ได้เป็นนักกฎหมาย แต่เรื่องของน้องผลไม้ คนทั่วไปน่าจะมองออกตั้งแต่แรก ว่าใครร่วมขบวนการ และเป็นคนทำ แต่แปลกว่ามีความพยายามเบี่ยงเบนไปให้ลุงกับป้า ยืนข้างลุงกับป้าตลอดไปค่ะ